ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะ เออ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวช่องใหม่ผมนะฮะ ชื่อว่า Max ทู Kung เออ อ่านตามชื่อช่องที่กูตั้งเลยนะครับ คือว่าตอนเนี้ยช่องเก่าผมอ่ะมันโดนแฮ็ก ตอนแรกอ่ะช่องเก่าผมอ่ะชื่อว่า Max Kung เออ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะ ไอช่อง Max Kung เนี่ย ช่องนี้เลย เออ แล้วคือ คือตอนนั้นอ่ะ ผมตื่นมาตอนเช้าทุกคน แล้วจากนั้นผมก็เข้า YouTube แล้วอยู่ดีมันก็ไม่สามารถเข้าบัญชีได้ บัญชี Google อ่ะ แต่ว่าอีเมลผมก็ยังอยู่นะ เออ แล้วคือไอ้แฮกมันก็ลงช่องไอ้เหี้ย ลงเหี้ยไม่รู้แฮกแฮกเกอร์แฮกเกอร์อะไรไม่รู้ ผมก็เลย ก็ไม่รู้จะทำไงก็มาสร้างช่องใหม่เนี่ย ถามว่าเสียดายไหม ผมว่าก็เสียดายนะ หกร้อยคน หกร้อยกว่าคนอ่ะ ไม่เป็นไร แต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับทุกคน ทุกคนก็ต้องช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าอยากถามอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกอย่างเลยนะฮะ คลิปผมว่าผมกะจะลงวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์นะฮะ เออ เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยนะครับผม ก็ฝากติดตามช่อง Max ทู Kung ด้วยนะฮะ ผมจะทำคลิปต่อไป จะท้อเพียงใด ก็ไม่ท้ออยู่ดี คำคมจากผมเอง โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกัน